คุณผู้ชมครับ หลังจากปิด live stream เมื่อกี้ นะครับ เราจะมาดูกันว่ามันตกหนักขนาดไหน ผมจะให้ดูในห้องตรงนี้นะครับ ตรงหน้าต่างตรงนี้เนี่ย จะมีรอยซึมตรงนี้นะครับ นิดเดียว เพราะว่าสาดจากหน้าต่างเข้ามานะครับ จะมีแค่ตรงนี้นิดเดียว แล้วก็ รอยเปียกตรงหน้าต่างปกติ นะครับ เพราะว่าฝนมันมาจากด้านนอกแล้วมันอัดเข้ามา โอเค นี่ไม่เป็นไร พื้นตรงนู้นก็ไม่มีอะไรซึม ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ไม่เปียกไม่อะไร ถือว่าสภาพโดยรวมห้องปกติดี เดี๋ยวผม พาไปดูด้านหน้า มาเป็นทางยาว เนี่ย ไอ้ที่ห้อยเนี่ยคือสายแลน สายไฟเบอร์นะครับ ที่เน็ตมันติดๆดับๆครับเนี่ย มาเป็นทางยาวเลยครับ ซึ่ง หลังบ้านผมจม หน้าบ้านจม หลังบ้านท่วม ด้านนอกนะครับ สภาพ โอ้ น่ากลัวมาก